สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motor อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับมีรถที่เรียกว่าขายดีที่สุดใน Exclusive Motor ของเรามามีคันหนึ่งนะครับ ก็เป็นรถ Toyota Fortuner นะ เรียกว่าขายดีตลอดกาลของ Exclusive Motor ของเราเลยนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญนะที่ผมอยากจะให้คุณลูกค้าดูเนี่ย เพราะมันเป็นตัวท็อปเลยนะ คือเป็นตัว 2.8 ตัว V นะ Sigma 4 ด้วย ก็คือขับ 4 นะครับ ตัวท็อปเลยนะ ปี 2017 ตัวนี้จะบอกก่อนว่าเป็นปี 2017 ที่ก่อน Minor นะ ก่อน Minor Change เพราะฉะนั้นตัวนี้ล้อหลังยังเป็นหลังดรัมอยู่นะ ยังไม่เป็นล้อหลังดิสนะ เป็นตัวปี 2017 เดือนมีนาคม แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ตัวนี้ได้รุ่นท็อปเลยนะ เป็นตัวท็อปจริงนะครับ 4 wheel drive นะครับ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งที่เห็นนะ เนี่ยเราดูอย่างเงี้ยเหมือนเป็นสีดำไหมจริง ๆ ไม่ดำนะ ตัวนี้สีหายากนะครับ สีน้ำตาลจะเป็นน้ำตาลนะ สีน้ำตาลเข้มนะครับ ตัวนี้สวยสีสวยมาก แล้วก็ดูสภาพสีนะฮะสีกิ๊บเลยนะเม็ดมุกเนี่ยเวลาโดนแสงเนี่ยสวยกิ๊บอย่างนี้เลยนะฮะคือน้ำตาลมุกเลย สวยนะครับ ตัวนี้สีค่อนข้างหายาก เดี๋ยวตัวนี้เรามาดูกันนะ Fortuner ตัวปี 2017 ตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะ ตัวท็อปเนี่ยนะครับเริ่มแรกเลยนะ หน้าตานี่อย่างที่เรารู้นะ ตัวนี้เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2015 ตัวนี้ก็คือโฉมปี 2015 ที่เปิดตัวมานะครับ แต่ไฟหน้าก็จะเป็น bi-beam LED นะ Daytime Running Light อันนี้ตามสไตล์เขาอยู่แล้วนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะโครเมียมโลโก้โตโยต้าแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับของกรอบโครเมียม คือโดยรวมดูเนี่ยพรีเมียมอยู่แล้ว Fortuner นะครับ ด้านข้างเนี่ยถ้าเรามาดูกันเนี่ยล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อ 18 นิ้วนะจากโรงงานเลยนะครับ ล้อแบบว่าเรียกว่า two-tone ด้วยนะ ยางนี่ได้ยางใหม่มาเลย ตัวนี้ยางเป็นยางปี 21 มาเลยนะครับ นั่นได้ยางใหม่ไปใช้เลย ไม่ต้องไปเปลี่ยน ผมบอกตรงนะ ใช้ได้ยาวๆ เสียดายนะครับ ด้านข้างก็จะมีบันไดข้างนะ ppv ก็มีบันไดข้างแบบนี้ แต่ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวก่อน Minor Change นะ บันไดข้างเขาจะเป็นสีดำทั้งอันนะ คล้ายๆสไตล์เลโวแหละนะแหลกหลังคา มีมาให้เรียบร้อยนะ อันนี้เป็นสีเงินนะ สวยงามนะครับ ส่วนด้านหลัง นี่เมื่อกี้ผมบอก ตัวนี้เป็นหลังเป็นดรัมอยู่นะ ดรัมเบรกอยู่ เป็นเบรกเนี่ยเป็นดิส2ล้อนะ ล้อหน้า หลังเป็นดรัมเบรก2ล้อนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยตามสไตล์ Fortuner อยู่แล้วนะครับ สปอยเลอร์หลังอย่างที่เราเห็นนะ สวยงามแบบนี้นะ พร้อมไฟเบรกนะครับ มี signature เป็นโครเมียมวิ่งมาตั้งแต่เสา A ยันมาถึงฝาท้ายเลย อันนี้สวยงามเลยนะ เป็น signature เขานะครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะ เต็มระบบนะ สวยงามอย่างนี้นะครับ ด้านท้ายนี่ก็จะมีโลโก้ให้เห็นนะ 2.8 นี่คือตัวเครื่องตัวท็อปเลยนะ รหัส 1GD แล้วก็ Sigma 4 อันนี้คือตัวขับ 4 นะครับ นี่คือตัวท็อปจริงนะครับ ฝาท้ายเนี่ยก็จะมีกล้องมองหลังให้ 1 ตำแหน่งตัวนี้นะ อันนี้ก็ชัดเจนดีนะครับ เวลารถใหญ่ๆเนี่ยต้องมีกล้องอยู่แล้ว และที่อยากให้ดูคือตัวนี้นะครับ ด้านล่างรถคันนี้เนี่ยผมให้ดูเลย จริง ๆ เจ้าของเดียวแล้วก็รักษาดีมากนะเนี่ยยางอะไหล่เนี่ยผมจะบอกให้เลยยังไม่ลงพื้นเลยนะฮะนี่อย่างที่เราเห็นนะ คือ ได้ยางใหม่หมดเลยนะ สวยนะครับ สภาพสวยกิ๊บเลยนะครับ แล้วเจ้าของเนี่ยผมจะบอกเลยเป็นเจ้าของเดียวนะ รักษาเข้าศูนย์ตลอด เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าตัวรถเลขไมล์เท่าไหร่ สภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ก่อนอื่นเลยกุญแจ Fortuner นะครับแบบนี้นะครับ เป็น Keyless Entry นะครับ Smart Key นะครับ เปิดปิดง่ายได้ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่เอกลักษณ์ของตัวท็อป 2.8V Sigma 4 เท่านั้นที่จะมีก็คือเบาะสีส้มชามัวแบบนี้นะฮะเนี่ยดูแล้วมันสวย มันดูมันต่างจากทั่วไปอ่ะคือมองเข้ามาก็โอ้โหและลองโอ้โหเลยนะ เพราะทั่วไปก็จะเป็นตัวเครื่อง 2004 หรือเครื่อง 2008 ขับ 2 เนี่ยจะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้ม ตัวนี้ได้สีส้มชามัวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นส้มชามัวตัดกับสีดำแล้วก็มีเล่น insert ด้วยพลาสติกสีเงิน สวยงามนะครับ ลงตัวนะ มี piano black เล่นด้วยนะ สวยงามนะ นี่เบาะพื้นต้นเลยเนี่ยผมให้ดูเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะ อันนี้เบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทาง แต่ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวก่อน Minor Change เบาะไฟฟ้าเนี่ยก่อนเป็นตัวท็อปเขาก็ยังมีด้านเดียว ด้านนี้ยังเป็นเบาะแบบปรับมืออยู่นี่ แต่ก็โอเค ด้านในเนี่ยจะบอกว่าตามสไตล์ Fortuner อยู่แล้วนะ คอนโซลเขาก็สวยงามนะ วัสดุดีนะ อันนี้ใช้เป็นวัสดุนิ่มสวยงามนะ มีการตัดเย็บดีด้วยนะ มี stitching แล้วก็ตรงนี้ตามเอกลักษณ์ Fortuner นะ จะต้องเป็น ช่องเก็บของเย็นนะ อันนี้มีให้เรียบร้อยนะครับ นี่ช่องเก็บของขนาดใหญ่เลย คอนโซลก็สวยงามนะครับ มีเล่นนี่สีส้มชามวยแบบนี้หนังแล้วก็ตัดเย็บดีนะ อย่างเงี้ยดูดีนะแล้วเวลาขาเราไปพิงเนี่ยมันก็นิ่มเป็นวัสดุนิ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น insert ด้วยพลาสติกพ่นด้วยสีเงินสวยงามแบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อน นะครับสตาร์ทเครื่องมาแล้วนะครับ จอสวยงาม นี่เลขไมล์มาแล้ว170,000 170,000รถคันนี้เนี่ยปี 2017 ต้นปีนะ ตอนนี้มัน 22 กลางปีแล้วจริงๆอ่ะรถคันนี้ผ่านไปประมาณ 6 ปีแล้ว ถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ยผมว่า 6 ปีวิ่ง170,000ไม่เยอะนะ ปีหนึ่งไม่ถึง 30,000 โลประมาณ 27,000 28,000 โอเคเลย นะอันนี้ถือว่ารถวิ่งไม่เยอะมือเดียวเข้าศูนย์ตลอด แล้วก็ได้ตัวท็อปสภาพดีแบบนี้นะ เจ้าของเนี่ยดูแลดีแน่นอนเพราะยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ อันนี้เราดูเลยว่าเลขไมล์170,000จริงๆ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ เพราะรถรุ่นนี้เนี่ยผมบอกให้เลย Fortuner เนี่ยวิ่งเป็น 300,000 400,000 โลวิ่งสบายๆ ทนนะเครื่องรหัส 1GD เนี่ยทนมาก เอาละหน้าจอนะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล่น CD อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นจอ multi display แบบประมาณสัก 7 นิ้วนะ 7 นิ้วกว่าๆสวยงามนะแบบนี้นะ นี่ตัวนี้เราเปิดมาถึงก็จะเห็นแผนที่เลย มีแผนที่มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายนะ เป็นแผนที่มาจากโรงงานเลย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมีฟังก์ชันเป็นแบบวิทยุ AM FM นะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อกับบลูทูธนะ พวก USB ต่างๆ อันนี้ได้สบายๆนะตามสไตล์รถกลุ่มนี้ปีนี้อยู่แล้วนะทำได้หมดนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราเรียนกันนะครับ เกียร์ถอย นี่เกียร์ถอย ถอยหลังก็จะมีกล้องมองหลังให้นะครับ อันนี้ผมว่าดีเลยนะ ก็มีเส้นแบ่งระยะให้กราฟิกคมชัดเจนนะ อันนี้ดีนะครับ แล้วก็ด้านล่างลงมานะ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นแอร์แบบ auto อันนี้เป็นแบบ one zone นะครับ ตามสไตล์รถยุคนั้นนะ เป็น one zone ใช้งานง่าย มี นี่ปุ่มปรับแอร์หลังให้ด้วยพัดลมแอร์หลังก็สามารถปรับได้จากตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ดีนะ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นตำแหน่งของนี่ครับ power outlet 1ตำแหน่ง อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB ที่ใช้เชื่อมต่อนะ แล้วก็ AUX เล่นได้ด้วยนะครับ มี traction control อันนี้มีมาให้เรียบร้อย อันนี้เป็นตัวท็อปมีให้นะ traction control มีไอ้นี้เป็นตัว ระบบช่วยเหลือนะครับในการลงจากที่ชัน อันนี้มีให้ด้วยดีมากเลยนะครับ และที่สำคัญที่จะบอกจุดแตกต่างระหว่างขับ 2 ขับ 4 คือตัวนี้นะครับ จะมีตัวปรับระบบขับเคลื่อน High 2 High 4 Low 4 มีให้หมดเลยนะ อันนี้เวลาลุยทางทุรกันดารได้ใช้แน่นอนนะครับ อันนี้นะครับด้านล่างสิ่งที่ผมชอบ Fortuner มาตลอดก็คือลายไม้เขาเป็นลายไม้แบบด้านนะ สวยงามแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำให้ 2ตำแหน่ง คือนอกจากตรงนี้แล้วนะ ด้านข้าง 2ตำแหน่งนี้ก็ยังมีที่วางแก้วน้ำให้ ทั้งของคนขับแล้วก็ของคนนั่ง อันนี้มีให้หมด เท่ากับด้านหน้าเนี่ยมีที่วางแก้วน้ำเนี่ยทั้งหมด 4ตำแหน่งเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งของเกียร์นะครับ เกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 speed นะครับ ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ Revo Fortuner Innova ใช้เกียร์ตัวนี้หมดเลยนะ 6 speed มีโหมดสปอร์ตให้ด้วย แล้วก็สามารถ shift มี paddle shift shift ให้ที่คอพวงมาลัยให้อีกนะครับ อันนี้สะดวกสบายมาก โหมดการขับขี่ก็มีให้ 2 โหมด มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode เพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นที่เท้าแขนนะอันนี้ที่เท้าแขนก็ถือว่าดีนะ ดีมากเลย ผมชอบที่เป็นสีส้มแบบนี้นะครับ พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน Multi Function นะ ตามสไตล์ Fortuner อยู่แล้ว ด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงนะ มี Voice Control แล้วก็ควบคุมเรื่องโทรศัพท์ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็คืออย่างที่เมื่อกี้เราโชว์กันให้ดูนะครับเป็นจอ Information Display ก็เห็นข้อมูลต่างๆเนี่ยเรื่องการใช้น้ำมันนะครับ แล้วก็ระยะทางในการขับเป็นยังไงบ้างนี่มีโชว์หมด แผนที่มีมาให้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ควบคุมเครื่องเสียงได้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าดีค่อนข้างดีมากนะครับ มี Cruise Control ให้ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ตรงปลายคอพวงมาลัยตรงนี้แบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างครบนะ โดยรวมเนี่ยผมว่าครบ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า รถคันนี้เนี่ยสภาพดีมากนะ เนี่ยเบาะเบอร์เนี่ยสภาพตึงเปี้ยดีเลยนะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็หรูหราไม่แพ้กัน สวยงามแบบนี้เลยนะครับ สีออกโทนแบบนี้นะ ดูแล้วมันสว่างอะ่ะ ดูสว่างกว่าสีน้ำตาลเข้ม ด้านที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนนะครับ นี่มีแอร์บนเพดานให้ อันนี้มีทั้งแถวที่ 2 แล้วก็แถวที่ 3 ให้เรียบร้อยเลยนะ สามารถปรับแรงลมแอร์ได้ที่ตรงนี้ด้วยเลยนะฮะเป็นแบบปุ่มกดนะ หรือจะปรับแบบ auto ให้ sync กับอุณหภูมิด้านหน้าก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้สะดวกสบายมากนะครับ ตรงกลางคอนโซลนี่ก็จะมีนี่ตำแหน่งของ power outlet ให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็อันเนี้ยที่ชอบก็คือนี่เลยครับ ช่องเสียบปลั๊กเลยนะ ใช้ทำงานได้ด้วยนะ แบบ 220 โวลต์ อันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะมี hook ให้ อันนี้ก็ตามสไตล์รถ ppv มีมาให้นะ Fortuner มีมาให้อยู่แล้ว ไม่ขี้เหนียวเรื่องนี้นะครับ มีที่ใส่ของให้อีก 2ตำแหน่ง ด้านหลังตรงนี้ตรงเบาะนี่จริง ๆ นั่งสบายนะ แล้วก็มีที่เท้าแขนให้ด้วยนะ อันนี้ผมก็จะให้ดู ที่วางแก้วน้ำมีมาให้เรียบร้อยเวลาเดินทางไกลเนี่ยได้ใช้แน่นอนพวกนี้นะครับ ความกว้างของเบาะผมบอกให้เลยว่าสบาย นี่ตำแหน่งที่ผมนั่งนี่ legroom headroom สบายนะนั่งสบายยืดขาไปได้ด้วย คนตัวสูงก็ลงมาหน่อยนะยืดได้แล้วก็ เบาะหลังเนี่ยก็สามารถปรับพับเอนได้ด้วย ปรับเอนได้อีกนะ อันนี้สะดวกสบายแน่นอนนะครับ ไปดูฝาท้ายกันดีกว่า ห้องเก็บสัมภาระก็เป็นจุดขายเขาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกของตระกูล ppv เลยนะ ที่ใช้ฝาท้ายแบบไฟฟ้านี่แล้วก็ ใช้จนถึงปัจจุบันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นมาตรฐานให้กับรถ ppv ทุกรุ่นต้องมีฝาท้ายไฟฟ้าละด้านหลังเป็นเบาะแบบแขวน อันนี้เป็นจุดด้อยเขาอยู่นะ อย่างที่ผมชอบบอกอะเป็นจุดด้อยคือเป็นเบาะแบบแขวนมันก็จะทำให้พื้นที่การเก็บสัมภาระเนี่ยมันจะดูไอ้ตรงนี้มันเกะกะหน่อย แต่ถามว่าใหญ่พอไหมใหญ่โต อันนี้ก็เบิ่มเลย ถ้าไม่พอ ของยาวก็สามารถเราก็สามารถใช้ในการพับเบาะหลังลงไปได้อีกนะ จุของได้1,000กว่าลิตร เหลือนะ เหลือแน่นอนนะครับ อันนี้โอเคเลย เดี๋ยวสุดท้ายเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กันดีกว่า เครื่องยนต์ก็เป็นจุดขายของ Fortuner รุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ในรถถึง 3 รุ่นเลย ก็คือ Revo Fortuner แล้วก็ Innova ใช้เครื่องตัวนี้ก็คือรหัส 1GD นะ รถรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับ 177 ม้า เยอะนะ แล้วก็แรงบิดเนี่ยมีเป็น 400 กว่านิวตัน เหลือเฟือแน่นอนนะครับ ใช้งานนอกเมืองในเมืองสะดวกสบายนะ ยิ่งนอกเมืองผมการันตีเลยว่าคันนี้การขับขี่การประหยัดน้ำมันน่ะดีกว่าเครื่อง 2004 อีกนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเขาน้ำหนักแบกน้ำหนัก 2 ตันกว่านะ 2 ตันกว่าเนี่ยใช้เครื่องยนต์ 2008 เนี่ยบวกกับตัวเทอร์โบแปรผันเนี่ยก็สามารถช่วยทำให้รถเนี่ยขับขี่ได้แบบว่าสบายกว่านะครับ เครื่องยนต์ไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะนะครับ อันนี้ถือว่าดีมาก ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับอยากให้ดูสภาพตัวรถหน่อย เนี่ยให้ดูเลยหัวน็อตเดิมเดิมจริงนะรถสวยมากเลยอ่ะเนี่ยอยากให้ดูเลยเพราะรถคันนี้คุณจะบอกให้รถมันวิ่ง170,000 170,000อะปีนึงอะรถมัน6 ปีแล้วอะไม่ถึง 30,000 โล ถือว่าใช้น้อยนะ ถือว่ารถใช้งานในเมืองแล้วก็สภาพให้ดูแบบนี้เลยนะครับ สวยกิ๊บเลยนะเนี่ยคือคุณหาสภาพแบบนี้ไม่ได้แล้วอะรถเรียกว่าปี117นะ แต่ว่าสภาพแบบนี้หายากมากนะครับ แล้วเจ้าของมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดยางเพิ่งเปลี่ยนนะ สุดท้ายเดี๋ยวเราดูความคุ้มค่าเรื่องของราคากัน รถคันนี้นะครับปี 2017 ตัวนี้ออกห้างราคา 1,629,000 บาทเลยนะ คือเรียกว่า โอ้โห ราคาไม่น้อยนะ1.6 ล้านนะครับ คันนี้ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 6 ปี ราคาเหลือเท่าไหร่เรามาดูกันฟึบ นี่ครับ 2.8V Sigma 4 ปี 2017 นะ ราคา 1,079,000 บาท ประหยัดไปแล้ว 550,000 เอางี้แล้วกัน save ไปแล้ว 550,000 เลยนะครับ ก็ถือว่าประหยัดไปเยอะนะ ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้เนี่ย ใครอยากได้ Fortuner แบบฟรีดาวน์เข้ามาเลย ยอดจัดล้นๆฟรีดาวน์แน่นอนนะ เพราะเป็นตัวท็อป แล้วก็ตลาดต้องการมากด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ คุณลูกค้าที่ต้องการจะออกรถภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะ รถคันนี้นะครับตระกูล ppv ทุกรุ่นนะ ของทาง The Exclusive Motor เรามีโปรโมชั่นพิเศษแถมรับประกัน Fixman 2 ปี 20,000 โล ขับสบาย ๆ ใช้กันยาว ๆ เลยนะครับ กับยางใหม่ ๆ แบบนี้ด้วยนะ เอาละรถสวย ๆ นะครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะมากมายนะครับ ที่ Exclusive Motor ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ